ทราบความลับปัจจัยที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเกิดฟอร์มตาดอกขึ้นมาแล้ว ต้นทุเรียนของเราแต่ละต้นนั้น มันออกดอกพร้อมกันไหม นะครับ จากการสังเกตและตอบคำถามนี้ก็คือ ต้นแต่ละต้นนั้น ออกดอกไม่พร้อมกัน ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็ออกดอกก่อน ส่วนต้นที่ยังไม่พร้อมก็ทยอยออกทีหลัง เมื่อเราทราบความลับตรงนี้แล้ว เราไปใช้กับต้นทุเรียนที่ยังไม่ออกดอกได้ไหมในสวนของเราเราก็พบ ปัญหาต้นทุเรียนออกดอกไม่พร้อมกันเช่นเดียวกัน เมื่อเรา ควบคุมความชื้นโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าไฮโกรมิเตอร์มาวัด เวลาเราให้น้ำเราก็ให้น้ำไปทั้งสวน ให้น้ำพร้อมกัน ให้น้ำปริมาณเท่ากัน บางต้นก็ออก บางต้นก็ไม่ออก สิ่งนี้เราสามารถแก้ไขได้ ในต้นที่ออกดอกไปแล้ว ก็ถือว่าดีไป ในส่วนต้นที่ยังไม่ออกดอก เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้มาไล่วัดเช่นเดียวกันเป็นต้นเป็นต้นไป นะครับ จากการวัดต้นนี้เราก็พบว่า ความชื้นอยู่ที่ 65 ไม่ถึง 70 เห็นไหมครับ มันมีเหตุปัจจัยบ่งบอกให้เราทราบ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ โดยการให้น้ำต้นนี้เพิ่มมากขึ้น จนมันมีความชื้น 70% นะครับ ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ เป็นประจำในทุกๆวันที่เข้าสวน ไล่ดูทีละจุดทีละจุด ไล่ดูทีละต้นนะครับเราทำอย่างนี้แล้วเราก็มาดูต้นที่ไม่เคยเห็นตาดอกมาก่อนนะครับเราก็จะเห็นตาดอกเริ่มผุดออกมา จากจุดที่เราเคยตัด นะ เราก็จะเห็นฟอร์มตาดอก จากส่วนที่เราเคยตัดทิ้งไปนะครับ เมื่อเรามีเครื่องมือชี้วัดที่แน่นอน เวลาที่เกิดปัญหาขึ้น เหมือนกับการที่ผมตั้งคำถามให้กับท่านผู้ชมได้รู้ได้คิดได้ติดตามแบบนี้ก็ เวลาที่เรามีปัญหา เราก็ตั้งคำถามถามตัวเองขึ้นมา เราก็สามารถพัฒนาต่อยอดแก้ปัญหาภายในสวนของเราได้อย่างเป็นระบบและก็ต่อเนื่องนะครับ การเปิดตาดอก เมื่อตาดอกเกิดขึ้นแล้ว มันก็พัฒนาต่อไป หรือมันจะเหี่ยวมันจะแฟบอะไรยังไงต่อไปนั้น เมื่อเรารู้หลักการนี้แล้ว เราก็สามารถนำหลักการนี้ไปใช้แก้ปัญหาที่พบภายในสวนของเราได้นะครับ เช่น ทุเรียนออกดอกไม่เต็มกิ่งไม่เต็มก้าน จะทำยังไงให้มันเต็มกิ่งเต็มก้านนะครับ เมื่อเต็มกิ่งเต็มก้านแล้ว เราก็สังเกตและเมื่อเราสังเกต เราก็พบว่า มันออกกิ่งสองกิ่ง เราก็ เราก็ตั้งคำถามต่อไปว่าจะทำยังไงให้ต้นทุเรียนของเรานี้ออกดอกเต็มต้น นะครับมันก็จะเกิดการพัฒนาต่อยอดนะครับจากการที่เรามีความรู้ที่ถูกต้องเป็นเหตุเป็นผล สามารถตอบคำถามได้และก็ชี้วัดได้เมื่อเราใช้ได้ผลแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนชาวสวนมาถาม เราแนะนำไปเขานำไปใช้แล้วก็จะได้ผลเช่นเดียวกันนี้การทำสวนก็เป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่มีเหตุมีผล สามารถตอบคำถามชี้วัดได้มีเครื่องมือเข้ามาประกอบให้การทำงานของเราง่ายขึ้นไฮโกรมิเตอร์นี้ไม่ได้มีประโยชน์ ในช่วงที่จะเปิดตาดอกแค่นั้นนะครับ มันยังใช้ทุกๆช่วงของการเจริญเติบโต จนกว่าผลผลิตของเราจะตัด ในช่วงที่ออกดอกเต็มต้น ก็จะมีช่วงที่ดอกบาน ดอกร่วง ก็จะเกิดปัญหาคล้ายๆกันกับที่เราพยายามทำให้เกิดตาดอกเช่นเดียวกันเครื่องมือเหล่านี้ก็จะเผยความลับหรือช่วยเราแก้ปัญหาได้อย่างดีเช่นเดียวกันทำไมผมถึงยก เครื่องมือวัดไฮโกรมิเตอร์หรือเครื่องมือวัดความชื้นเหล่านี้ขึ้นมาบ่อยๆการยกขึ้นมาบ่อยๆก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้สังเกตเห็นว่าความชื้นในแต่ละครั้งที่ผมยกขึ้นมานั้นมันเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่ได้คงที่ผมยังอยู่ภายใต้ต้นทุเรียนต้นเดิมเพียงแต่มุมที่ต่างกันจุดที่ต่างกันห่างกันไม่ถึง5 นาทีแต่ละจุดก็มีความชื้นไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นการวัดด้วยสายตาการประเมินด้วยความรู้สึกของผิวหนัง หรือการประเมินด้วยการเหยียบ บนพื้นดินว่านุ่มชื้นแฉะแห้งเปียก ไม่สามารถที่จะวัดวาได้ว่า น้ำที่เราให้นั้นเพียงพอสำหรับต้นทุเรียนหรือไม่ในช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างการที่เกิดตาดอกเมื่อเกิดตาดอกแล้วก็ดอกฟอเราจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือวัดที่แน่นอนนะครับเพื่อให้มีความชื้นอย่างต่อเนื่องพอเราสามารถควบคุมความชื้นภายใต้ทรงพุ่มได้นะครับอย่างต่อเนื่องแล้วดอกเหล่านี้ก็จะทยอยปุดขึ้นมา จากจุด2จุด ก็ทยอยกันเต็มกิ่งเต็มก้านเต็มต้น นะครับ การนำเสนอคลิปของผมอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับเพราะว่าผมใช้หลักการและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ นำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จำเป็นที่ชาวสวนควรจะมีจะใช้มาแนะนำประกอบกับการให้ความรู้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ